สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้ก็ได้เวลาทำกับคงกับข้าวหลังจากที่ไปหาหนอโจดกันมานะจ๊ะ แจ๊กก็ร่วมกันแล้วได้มาปอกแล้วได้พ่อโลไม่ได้จ้ะ
นายพออยู่ดู
วันนี้ทำเมนูอะไรเนาะ
ต้มยำกระดูก ใบพายจ้ะ
ช่วงนี้ก็มีต้มยำแซ่บๆมาบ่อยๆเด้อจ้ะ
เป็นพริก สดกะกระเทียมกะหอมตำจ้ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นเมนูโล่งคอเด้อจ้ะ อยากกินช่วงนี้พี่โยก็อยากกินประมาณนี้เลยจ้ะอะไรแซ่บๆแล้วก็ ใส่แบบว่าสดน้ำร้อนๆอะไรอย่างงี้จ้ะ
ใบมะกรูดหัวข่าแล้วก็ตะไคร้จ้ะ รากผักชีใส่ไป
โอ้โห
ก็เป็นผงนัวจ้ะ ก็เป็นรสดีจ้า
ใส่เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของน้ำซุปนะจ๊ะ
แล้วเราก็ใส่ลูกหมูลงไปเลยนะจ๊ะ จะได้เปื่อยนะจ๊ะ จะรอกระดูกหมูเปื่อยแล้วเดี๋ยวมาปรุงอีกทีนะจ๊ะ
โอ้ต้มยำน้องแนนก็เดือด ชอบมากเลยจ้ะ
ใส่น้ำปลาจ้ะ
นี่ก็เติมน้ำปลาลงไปนะจ๊ะ
ก็บีบมะนาวลงไปได้เลยจ้ะ มะเขือ เด็ดเลย
ต้องบีบก็ได้
แล้วก็หอมผักชีเลยจ้า
พอใส่ใบผักใบหอมแล้วก็หอมขึ้นมาเลยเด้อจ้ะนี่
จ้ะเสร็จแล้วจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้า
อาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวกับบ้านพี่โยแล้วเด้อจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
จ้ะวันนี้ก็มีเมนูอาหารจานเดียวนะจ๊ะนี่
ต้มกระดูกอ่อนค่ะ ใส่มะนาว
เอาเลย นี่มะเขือหนู อยากกินมะนาวใช่ไหม
เมื่อกี้ข่าวก็น้องแก้มดูจ้า
จ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะนี่
ยายกับเขาเป็นเลยโคตรจะ
มากินข้าวกับน้องแก้มจ้า ข้าวจ้วม
สวัสดีจ้ามาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะนี่
วิทน้ำแล้วให้ หนู
เวลากินคงกินข้าวแล้ว วันนี้อยากกินอะไรร้อนๆไปหาหน้าโจดมาก็จัก นาลีนั่งปอกจักกระไดพอโลไหมจ๊ะ
ไปชั่งได้กิโลแต่ชั่งกระบะดากิโลเกือบสองแหละ ชั่งกระบะดา อะไรน่ะลูก
หัวหอมหวาน
หัว
โอ้ย
อร่อย
มันเป็นหัวน่ะ
เต็มเอ้ย
น้ำก็เทมาหน่อย
ทำเป็นกินอยากกินเย็นจริงๆ
บ่ต้องน้ำ
รสชาติพอดีไม่ต้องเติมมะนาวเพิ่มเลยดิจ้ะ นี่แต่น้องเกมพอดีกินเปรี้ยว แซ่บแซ่บ ตัวละมีแรงวาบเลยจ้ะ
พลังเต็มเปี่ยม
พลังเต็มเปี่ยม
ไอ้หมดพลังตอนไหน
เมื่อเช้า
เก้า
นะครับหมดพลังอะไร
เข้าป่า
เห็นเติมพลังแล้วจนว่าใจเท้าก่อนเข้าป่า ต้องมาห่อหลอดแล้ว
มาเด้อจ้ะเด้อใครยังไม่กินก็มากินด้วยกันเลยจ้ะ
เดิน
ไอ้นี่ก็ไม่กินตั้งหลายเวลาเลยจะไปทำงานดำนาดำไอ้มาก็ลีลา เลยไม่ได้มานั่งกินมันได้คุยไอ้กับ FC ในเอเล่อาบน้ำก็เขามองนอนยาวกึกลืดเลยจ้ะ
โล่งคอ ใจออกเลยทีเดียว ไม่ตันเลย
กันมาปีนึง
ตอนตันจมูกมันไม่สบาย
ที่นี่ก็น่าจะหมดบอลไปแล้วจะเพราะว่าฝนไม่ตกเลยแล้วก็ แห้งได้ นอโจก็ไม่งอกเฮ็ดก็ไม่งอกละ
ทำไมมัน ก็เลยไปเล่นน้ำตกที่เพะ
น้ำแดงโล
อันมันไม่ใช่น้ำตกใช่ไหม
ขออันเดียวกันลูกถ้าเปิดจากอันนี้ลงไป
อันที่เป็นเมียงเมียงอ่ะที่มันเป็นเมียงน่ะ
เขาปล่อยมันนะครับปิดแล้วเดี๋ยว แต่มีเรื่องเขาไม่เปิดให้เล่นแล้ว
น้ำน้ำน้ำ
อืม ปวดเหนียวเลย
กินนี่แล้ววะว่า
ตุ่มตานี่แหละ
อ๋อโยอะไรตักพวกตักนั่นอยู่เลย
ไป นี่แต่งหน่อย นี่แบบนี้
น้ำก็มีแรงเลยจ้ะ
แต่
อืม แซ่บ
เอามากจริงๆไหนเต็มไปเลย หมด เวลาแพงก็ลูกละ5 บาท6 บาทนี่มะนาวเกลื่อนเลยกินไปทางไหนก็มีแต่มะนาว
แจกฟรีพร้อม
ผลไม้อะไรก็จะดกปีนี่ลำไยก็ดกมะม่วงก็ดก มะนาวก็ปล่อยดกก็เข้าไปอีก ลำไยปีนี่สนุกสนานเลยกิโลละ20 บาท
วันนี้ตอนไปตลาดหนูเห็นเขาขายมะม่วงเลยดิแม่
มะม่วงไอ้ ปลายเป็นนั่นนี่ ถามไปดูนี่
ไม่รู้
มันสนใจน้ำหน่อยด้วยมันสน มันมีใครมันเลย
โอ้โอ้โยกเป็นอะไร
ยายก็ใส่น้ำมันนี่เพิ่มสิเขามันยิ่งดีๆเลย
เอาพานั่นให้
ใส่ ใส่
แซ่บจ้ะ
โล่ง
ลงอะไร
จมูก
อืม
กินตรงคอทำไมยังเป็นลุงเป็นมุกล่ะ
มันอุ่นขึ้นไป
อืม หนูก็นอนพักผ่อนเยอะๆลูก เช้ามันจะเป็นหวัด อืม
กระดูกอ่อน กระดูกเขาเรียกกระดูกอะไรกระดูกใบพายนะ กระดูกไม้พายนี่น้องแก
พี่บาย ได้
ยายจะไปฝากแฟน
เช้าก็นอนเพลินจน ได้ยินเสียงแต่มันรี พัดอะไรกัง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 เลยตื่นเลย
ผัดหมูไปผัดดิ
เลย อ่างก็ตื่นสายอีก งานอะไรยังแกมันตื่นสายกว่าป่าอีก
ลุกตอนตี 4ก็เลยลุกเลย ถ้านอนโตก็คือยาวทีนี้ เนี่ยขั้นจะไปป่าแต่บ้านเราบ้านเรา
ลุกกระดิ่งดึงเลยนี่แกมาเจ้า
ใคร
หนูเลย
ใครโทรมาเสียงถาม
เออดุ้งอ่ะ
ไปไหน พ่อแม่บอกว่ารอแป๊บเป็นยังไงเสียงโทรศัพท์มาเลย
จะแบงค์หูจะแบงค์เพราะว่าเขาจะไปไหน
ไม่จะมีเสียงโทรศัพท์ ไปเกิน
นี่จะลงตุ่มนานๆเลย
ก็เลยไปสอดแม่มาแม่คุยอะไร
นานๆเปื่อยดีเลย
ช่วงนี้ไอ้หมูเหนียวสื่อเจ้าไหนก็เหนียว
เหนียวแม่ปลูกมายังเหนียว
นี่ตลาดเนี่ย ของไทยมันอยากแหน่
ไหน ยังใครเรียกใคร ไม่มีใครเรียก
มาจากฝั่งนู้น
อยู่กับสูตรน้ำมีเลนมีเลย
โอ้ยเสียงไห้ พอไหมคะ
ช่วงนี้ต้องกินเป็นต้มยำเนี่ยจะวาบ
นี่คือว่ามันจะเหนียวคือกันเลยกระดูกก็นี่เดี๋ยวกระดูกนี่นี่ ตุ่มทิ้งไปสักวัดหนึ่ง
สดน้ำทั้ง
มันจะได้เปื่อย
เปิดน้ำหลังไหว้
<laughs> อือใส่
ดีนะบีบมะนาวไว้ทันนี่ถ้าบีบจะ
เพิ่มมีจะการเปลือกพริกเลยแหละ
เปรี้ยว
เดี๋ยว
มะนาวน้ำเยอะ
นี่ว่าอย่างมือไว้ทัน
มือแม่ครัว
อ๋อตรงนี้อยากมา
ว่าบอกแล้วไม่เชื่อ
น้ำรสชาติเนี่ยพิษ
ของมีเองมีนั่น เก็บเรื่องสินี่
ของบ้านไหน นี่บ้าน
เข้าไปแล้ว
ไหน ทำไม
ยังไม่เก็บไปครบเลยนะ
มีบ้านใหม่แล้ว
ก็จะคืออะไรเนี่ย
อายุ36 ปี มาเป็นเขยเดี๋ยวนะ
เขาบอกว่า บาโชคถ้าไปโชคกินแล้วเนี่ยเอ้ยถ้ายากินแล้วเนี่ยฟันของยายเลือดออกมาเป็น
นี่รุดเลยเลยนี่นะจะรุดเลยเลย
อันนี้นะรุดเลย
ยายยังดึงตึงอยู่เหนียวเหนียวเว้ยกระดูกมันเป็นได้นี่นะกระดูกอ่อนเส้นเลย
ให้แม่กินให้
กินไงล่ะยายเห็นแล้ว
แกมาแทะ แกมากัดเลยครับ
อืม
แกมชอบกัดกระดูกอ่อนเห็นกัดกรอบกรอบอยู่
กินไหมล่ะมันเป็นยายไหม
ไม่
เปรี้ยวน้อยอยู่จะบีบอยู่
มันไม่เปรี้ยว
กินอะไรด้วยเลือดจาง หยกนั่นที เป็นเลือดจาง
ว่าจะต้องกินเปรี้ยวบอกพี่กาด้วย
กินก่อนนิ้วโบก
ยายบอก
พระเล็ก
มันหนูขี้ลืม
หนูกับกาหนูก็ต้องบอกอีก คุณใหม่เหี่ยวมันได้โดดสักทีเลย
แสงร้อนๆกินก็อากาศร้อนๆเหงื่อแตกผาก
เกลือแตกหลัก
อากาศร้อน
ยายยังมานอนรับยังไงเกลือแตกหลักเลยแค่ขอนอนนั่นเดี๋ยวอยู่เลยรับไปเลย
วันนี้นอนบนรถสบายมาก
ทำไมแล้วได้คนเดียวเนาะ
พอได้ น้ำแล้วก็เอาไว้กับแม่แล้วก็นอน
แม่ก็ป่านางง่วงกัน
สบายเนาะกินน่ะกินทุกอย่างอยู่คนเดียว
อิ่มแล้วก็หนังทองถึงหนังตาก็ยนใช่ไหมล่ะ
แถมได้พักผ่อนคนเดียวด้วย
ตอนไปก็รับ
รับก็รับ
ขนาดเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันตื่นสะดุ้งแวงไว้ด้วยนะ
ก็เสียงปากก็แบบคุยดังอ่ะ ว่า
อืม
เฮ้ย เอาอย่างดัง
หิวซื้อ ใจสั่งมาน่ะ
แม่ลืมไปว่ามันพาเขาเซเว่นแล้วนะ
อ่า
ดังได้ก็ หนูก็รับทำไมหนูรู้ว่าป้าคุยอะไรเสียงดังก็
แล้ว นี่ตื่นตอนอยู่นะ ยอมทัน
ป้าคุยดังตลอดทางอยู่
ตาเลหาเลย ตาเลหา
ป้าคุยแต่ดังตลอดทางไหมหนูไม่ตื่นตลอดทางเลย
เอานี่ตื่นรอได้ห่าง
แต่นู้นทำเป็นรับนี่
ใช่
คือไงเสียงมาไป
เรื่องอะไรมา
ถามแม่ว่า
เสียงรถขึ้นมอดังงอก งอก
ก็ยังว่าเสียงหลุดป่าก็ทำไมไม่เห็นขึ้นมอหน้าวิ่งทางตรง
เสียงอึ่งออกฝนไม่ตกแต่อึ่งออก
เสียงน้องเกมเป็นโมจ้าหวาน
อึง อึงอยู่ใต้ห้องรถหรือเปล่ามันอาจจะเกาะอยู่ มันก็เลยหลอกอ๋อเอาเราลงเอาเราลง
เสือใหญ่โคตร
เอาออกเอาออกเอ็งบอก
อึงไหนอึงแก้ม
พอน้ำเริ่มเย็นเริ่มเปรี้ยวนะครับ อืม
แบบนี้ช่วงนี้แบบช่วงนี้มันลูก
แซ่บเลยจ้ะ ถุงไก่ก็ว่างอยู่นั่นแม่ว่าหาไม่เห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ยอะไรแบบยุงมืออะไรกัดโอ้ย เจ็บเลย
ยุงเลือดเป็นห้องกัดแน่นเลย หรือว่าติดแต่ห้องว่า
มีแต่เดือดแตกกัน น่าใจอาบน้ำใจจังโตอยู่ดิ
หนูก็ไปโฉกตระกูลเดียวกัน
ตระกูลอะไร
ตระกูลไข่ <laughs> ไข่บอย
แล้วเหมือนบอลลำบากแม่น ก็พอตอนนั้นเมื่อใหญ่ๆตั้งหลายหน่วยนั่นน่ะ สงสัยเนี่ยมาจัดการแล้ว มันน่ะก็เห็นมาเอาไปสองลูก
อืม แซ่บ
เนี่ย เนี่ย
เริ่ม
นั่นหน่วยใหญ่ตั้งหลายลูกเดี๋ยวแม่ดูต้นต่ำๆตอนนั้น
แล้ว
อะไร มา
นะ
ถ้าเป็นกระดูกอ่อนไม่เอา
ไปเถอะ เดี๋ยวดูอ่านไม่เอาละ
กระดูก
ดูไอ้จอยนี่แมว ไปมาเลยนั่นน่ะเนี่ยกระดูก โอ้โห
ยายบอกเคี้ยวไม่ได้กินแต่เนื้อ
กินเนื้อมันดิ ดูมันกินได้
<laughs>
มีแรงบาปเลยจ้ะ
แมงกะพรุน <laughs> แมงกะพรุนหัวกัดกัน
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามาดู สูตรต้มยำ กระดูกลายพายของน้องแนนแต่ว่า ช่วงนี้เจอ แต่หมูเหนียวกัน แมรี่ซื้อมากกว่าเหนียวน้องแนนซื้อมากกว่าเหนียว พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้า
อะไร
พี่โยรัก FC ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะน้องอันนี้คนค่ะ
ร้อนจังจ้า